ไอ้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน้อ อธิบายเบิ่ง
เฮ็ดงานพัก
เฮ็ดแปลงผัก อืม อืม เบิ่งวิธีเด้อเฮ็ดหนานผัก อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้คือวิธีเฮ็ดหนานผักนะ
ใช่
เสียหญ้านะ
เสียหญ้าออกก่อน เสียหญ้าเป็นอย่างแบบ กับขุด
อืม
เป็นอย่างที่สอง จะต้องมีบักจกทำ
อืม
ดิจอบ
อันนี้สิปลูกมีหยังนั่น
กู นี่เลย ทักไม่ยังไว้จำไม่ได้
ฮะ
ดูก่อน
อ่านเบิ่ง
พักยังวะ กวางตุ่งอีกแล้ว
บ่ต้องปลูกหลายโพด
รู้ มันบ่มีอันอื่นให้กูเลย
หว่านก็ได้น้อยน้อยหว่านน้อยน้อย หว่านน้อยน้อย
แล้วทำไมต้องแบ่งโซน
ไหน ก็ปลูกอย่างนี้แล้วเวลาเดินรดน้ำไงเข้าใจปะ
อีกอันหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ตรงกลางอะแบ่งทำไม
ไหน ไหน
ตะข่ายกั้นทำไม
กันไก่ไง
อ๋อ
ไม่ให้ไก่มันมากิน เบิ่ง มันสิขึ้นบ่
รอดู
อืม
ที่ถ่ายรูปไปให้เบิ่ง ไอ้นี่ก็ยังคืนอ่ะ
เออ อันนั้นตามปลูกเอง
แม่นคนเดียวเลยดูสิทำบ่ตา
ก็มันก็ชัดอยู่
หนังยืดสอง
ไปไสล่ะบัดนี้
เบาๆก็
ตัดเป็นช็อตไว้ เดี๋ยวเวลามันค้างต้องลบมัน ไอ้นี่
ก็ก็ก็ ก็ประมาณ เบาๆพอ
ก็ห้านาทีมันก็พอดี
ตอนนี้ต้องลดแต่ตอนที่
เพราะมันอัดไว้
เมื่อเราจะปลูก
อืม
มันอัปไว้อยู่ที่นี่
อืม
เดี๋ยววันก็อัดก็ลบ
ไม่ใช่กลัว
ตอนที่เราจะปลูก
อืมอืม
ไงมันมันถ้ามันเยอะมันถ่ายรูปไม่ได้
เราต้องลดแบบนี้ก่อน ดูผม เราต้องลดแบบนี้ก่อนให้มันชุ่มๆหน่อย
อืม
เพื่อให้มันชุ่มชื่น ในการปลูกผัก แล้วก็เอาเมล็ดใส่ลงไป แค่นั้นแล้วก็เอาถุงมากดแล้วก็รดน้ำหนึ่ง